สวัสดีครับ My แปดศูนย์ Bike มาแล้วครับ พบกับ My แปดศูนย์ Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ คลิปนี้เราจะมาส่งมอบความสุขความสุขครั้งพิเศษนะครับของพี่ชายคนนี้นะครับ รถตรงนี้เป็น Dahon Boardwalk ปีใหม่นะครับ แต่ว่าอยู่ในโครงการฉลอง สิบ ปีของเรานะครับ My แปดศูนย์ Bike ฉลอง สิบ ปีนะครับ อ่ะ นั่งเลยดีกว่านะครับ ช่วงนี้จะเห็นผมนั่งตรงนี้นะครับไม่อยู่ข้างหลังแล้วเพราะว่าหลายคนบ่นว่าเสียงอาจจะไม่ค่อยดี งั้นมานั่งใกล้ๆไมค์นะครับ จะได้เสียงดีๆกันนะครับอ่ะ รถคันนี้ เข้าร่วมโครงการฉลอง สิบ ปี My แปดศูนย์ Bike นะครับ จริงๆต้องขอขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่ส่งเรามาจนถึงวันนี้นะครับ สิบ ปีก็มีเส้นทางเดินทางมายาวนานมากมายนะครับ และพี่คนนี้ก็จะเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของร้านเรานะครับที่ อ่า เรียกได้ว่าสนับสนุนโครงการของเรานะครับ ในการทำตามความตั้งใจที่อาจจะมีความบ้าบอนิดหน่อยนะครับ ของเจ้าของร้านนะครับ Boardwalk สองสิบปีเนอะคันนี้เป็นคันที่สามแล้วนะครับ ก็ทุกคันก็จะอยู่ในคอนเซ็ปต์เกือบๆเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือเราจะเอารถที่เป็นทรงเรโทรนะครับ หรือทรงคลาสสิก มาใส่ชุดเกียร์ที่มันมีความคลาสสิกเข้าไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเกียร์ที่เราเลือกใส่นะครับ มันจะต้องดีกว่าของเดิมนะครับ คือไม่ใช่สักแต่ว่าจะเอาของเก่าๆมาใส่ให้มันดูเท่ๆไม่ใช่นะ คือทุกอย่างเราใส่มีเหตุผล แล้วก็แน่นอนครับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาเลือกสินค้าหรือเข้ามานั่งคุยกันเนี่ย ก็ต้องมีเหตุผลและตอบโจทย์ได้นะครับ คันนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นรถที่น่ารักอีกคันหนึ่งนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยก็จะมีการใช้อะไหล่ที่เป็นสีน้ำตาลบางส่วนนะครับ ถ้าเห็นตัวสีโครเมียมคันแรกเนี่ยจำได้ไหมครับว่าจะเป็นอะไหล่ดำครึ่งคันด้านล่างนะครับ แต่ข้างบนเป็นสีดำอะไหล่เป็นดำด้วย เพื่อความดุดัน แต่คันนี้เนี่ยก็คือ ไม่ต้องการความโหดแบบนั้นครับ ต้องการความ soft ต้องการความคลาสสิก อยากให้รถมันมีความสว่าง แล้วก็มีความรู้สึกที่มันเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือมีหนังที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ อารมณ์เหมือนไม้อะไรประมาณนี้คือถ้าใครชอบ บ้านแนว brick แนวที่เป็นปูนที่ที่เราตรงนี้เรียกว่าเป็นแนวอิฐที่เป็นสีส้มอะครับ ส่วนใหญ่บ้านแนวอิฐเนี่ยมันมีฮาร์ดแวร์คู่กันสองอย่าง คือเหล็กที่เป็นสีดำ หรือ เป็นพื้นไม้หรือกำแพงไม้บางส่วน เพื่อที่จะให้มันเป็นสีที่เป็น earth tone คันนี้ก็จะอยู่ในคอนเซ็ปต์นั้นเช่นกันนะครับอ่ะ แล้วก็ คันนี้เนี่ย จุดประสงค์หลักของลูกค้าเนี่ยคือก็ใช้ออกกำลังกายใช้ไปเที่ยวแล้วก็จะเป็นรถคันแรกที่เอาไปลองขี่ก่อนหลังจากที่ขี่รถใหญ่มาเนอะมันอาจจะดีกว่ารถเล็กในเรื่องของ performance แต่การเดินทางไปไหนมาไหนกับเราเนี่ยมันก็ต้องใช้ความจริงจังเนอะคือรถรถใหญ่หรือเราเอารถถือหม้อหนึ่งคันหรือถือเขาหนึ่งคันเนี่ยคือรถเก๋ง อ่ะ ส่วนใหญ่ก็ต้องถอดล้อสักหนึ่งล้อแหละ หรือถ้าเกิดรถคุณใหญ่มากไม่ต้องถอดได้แต่ว่าต้องพับเบาะดีจริงป่ะแต่รถพับเนี่ยคือเราพับรถแกเบาะไม่ต้องพับมันก็ใส่รถเก๋งได้เลยนะครับถ้ามีสองคนมันก็จะทำให้เราไปกันง่ายโดยที่เราไม่ต้องเครียดในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมอะไรพวกนี้มากมายนะครับหรือแม้แต่ว่าเราปั่นเสร็จเราอยากแวะไปไหนเช่นเราอยากเข้าห้างอยากไปทานอาหารดีๆสักมื้อนึงอะไรเงี้ย แล้วเราต้องจอดจักรยานไว้บนหลังคารถอ่ะเราก็กลัวหนึ่งเข้าห้างจะชนหลังคาห้างหรือไปจอดข้างนอกร้านแล้วที่จอดอาจจะไม่ได้ดีมากก็กลัวขโมยเราขโมยเราอีกใช่ป่ะงั้นรถพับมันอยู่รถมันก็จะสบายกว่ารวมถึงการเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยมันก็จะง่ายมากนะครับอ่ะ แล้วคันนี้ใส่อะไรบ้างนะครับอ่ะเนื่องจากรถคันนี้เนี่ยอยากให้มันมีความ earth tone เนอะก็จะใช้ปลอกแฮนด์หนังที่เป็นอ่าเป็นทรง ergonomic จับสบายนะครับแล้วก็เบาะที่เป็นหนังสีน้ำตาลนะครับแต่ตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเบาะฟองน้ำนะครับ ทำไมลูกค้าถึงไม่เลือกเบาะหนังล่ะไหนๆก็มาขนาดนี้คืออย่างนี้ เบาะหนังเนี่ยมันนั่งสบายก็จริง แต่ข้อแรกเลยคือต้องใช้ระยะเวลา run-in นาน ข้อสองคือเบาะหนังเนี่ย มันจะโดนน้ำเยอะๆไม่ได้ เพราะถ้าโดนน้ำเยอะแล้วอ่าหนึ่งเลยคือมันจะเสียทรงสองคือโอกาสขึ้นรามันเยอะฉะนั้นเนี่ย การที่เรามีจักรยานหนึ่งคันที่อยากให้ใช้งานได้สบายๆเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่อยากไปเครียดกับเรื่องการดูแลเยอะมาก การใช้เบาะที่เป็นงานหุ้มหนังแบบนี้มันก็ทำให้เรามีความง่ายคิดมากขึ้นแล้วเบาะรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเบาะที่นั่งสบายมากๆของค่าย Enzone ที่จริงๆ Enzone กับ Velo เนี่ยมันคือโรงงานเดียวกันนะครับแต่เขาแยกเป็นสองแบรนด์เนื่องจากผู้นำเข้าเป็นสองเจ้าเดี๋ยวมันตีกันนะครับก็เลยทำเป็นอย่างนี้ออกมา ซึ่งเบาะตัวนี้ต้องบอกว่าผมมาตามหามาสี่ปีหลังจากที่มันเลิกผลิตไปพักหนึ่งแล้วเราก็หาไม่ได้เลยจนเนี่ยเขาเพิ่ง กลับมาอีกรอบหนึ่งที่ผมเจอเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็เรียกว่าโชคดีมากๆที่ได้กลับมาใช้เบาะตัวนี้อีกทีนึงนะครับ อ่า แล้วก็มีการเพิ่มเติมอะไรอีกในส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีการใส่บังโคลนเข้าไปนะครับเพื่อให้มันป้องกันน้ำกระเด็นใส่หลังเราเวลาเขาเดินขี่เที่ยวตลาดเนอะตลาดเนี่ยไม่มีไหนมันแห้งมากหรอกมันต้องมีน้ำมีอะไรบ้างหมดแล้วเข้ามาตลาดสดนะครับหรือว่าอะไรทั่วไปถนนเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่มันเลอะเทอะ บังโคลนก็จะช่วยไม่ให้เสื้อผ้าสุดหล่อของเรานะครับมันสกปรกนะครับแล้วก็ คุณผบได้บ่นด้วยว่าซักยากมากนะครับ เมื่อก่อนผมจับรถซิ่งเนี่ยแมนผมคงจำแหละว่าเสื้อผ้ามันซักโคตรยากเลยนะครับ เพราะว่ามันเปื้อนน้ำมันนะครับ มีบางคนก็จะช่วยได้เยอะ แต่ว่าบางคนที่เป็นครึ่งล้อแบบนี้นะครับ มันก็จะช่วยไม่ให้น้ำกระเด็นขึ้นไปข้างบนได้เลยหนึ่งก็คือเสื้อเราไม่เลอะสองคือรถก็จะสวยงามตลอดเวลานะครับอ่าต่อมาในเรื่องของชุดขับและเบรกนะครับ แน่นอนรถคันนี้อยู่ในโปรเจกต์ฉลอง สิบ ปี My แปดสิบ Bike ถ้าเป็น Boardwalk จะต้องใส่เบรกชิมาโน่นะครับอ่ะเพราะว่าเบรกชิมาโน่เป็นเบรกที่ performance ดี มีความมั่นใจในการใช้งานและทนทานนะครับเรียกได้ว่าจะบอกว่าเฮียเป้เป็นติ่งชิมาโน่ก็ได้นะครับผมจับชิมาโน่เนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วมันเห็นความแตกต่างระหว่างเกียร์ชิมาโน่กับเกียร์ยี่ห้ออื่นที่ติดรถมา หรือเบรกรุ่นต่างๆเนี่ยผมก็เรียกว่าจับมาหลายยี่ห้อ อาจจะไม่ได้เป็นคนที่จับของเยอะมากเท่ากับคนที่เขาเล่นของจริงจังแต่ทุกตัวที่ผมจับเนี่ยความแตกต่างของ feeling มันนะชัดเจนมาก คือชิมาโน่เนี่ยสิ่งที่มันให้ผมได้แบบ แล้วผมรักมันมากเลยคือมัน stick คือเราเบรกจึ๊กพอถ้าเบรกชนขอบปุ๊บมันหยุดเลย มันแน่นเลยมันไม่มียืดยืดยุยยุยยุนยุนนะครับโอเค ถ้าเบรกอาจจะแข็ง แต่นั่นแหละมันคือความปลอดภัยของเรา มันสั่งได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเบรกมันนิ่มมากโอเค อาจจะกินขอบล้อน้อย มันอาจทำให้ล้อทนทานกว่าเดิมอะครับ แต่ว่า feeling ของผมเนี่ยชอบอะไรที่มันสั่งได้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรมากกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยชื่นชอบชิมาโน่เป็นการส่วนตัวเป็นพิเศษ และลูกค้าท่านนี้ก็น่าจะคิดเหมือนผมนะครับในส่วนชุดขับเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกตีนผีนะครับ เดิมของตัว Boardwalk เนี่ยจะเป็นตีนผีชิมาโน่ทัวนี่ครับตัวประหยัดสุดเลย ซึ่งมันจะขยับตีนผีแบบที่แค่แกน x แกน y ครับสองแกนแบบนี้นะครับอ่าและแกน y ก็เด้งขึ้นอย่างนี้ มันจะขึ้นลงตามความตึงของตัวโซ่ที่โดนเปลี่ยนเกียร์ไป ในขณะที่ตีนผีตัว Alivio ที่เราใส่ไปเนี่ยผลิตปี เก้าห้า เป็นเรียกว่าชุดเกียร์ที่ยอดเยี่ยมในสมัยนั้น และเป็นพื้นฐานของชุดเกียร์ที่ยอดเยี่ยมในสมัยนี้นะครับ ตีนผีระบบพวกนี้เนี่ยการทำงานคือเขาจะวิ่งเฉียงเข้าไปทั้งขึ้นและลงมันจะเฉียงไปเลยตามแนวของเฟืองที่เป็นรูปกรวยแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับรถเราก็คือ ถ้าเฟืองตัวล่างที่มันจับโซ่อยู่เนี่ยมันชิดไปกับเฟืองตลอด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโซ่จะเข้าเกียร์ได้รวดเร็วแม่นยำและไม่มีเสียงรบกวนมากนักนะครับ โอกาสที่โซ่จะสะบัดด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะน้อยกว่า แบบที่ใช้ปรับแค่ซ้ายขวาแล้วก็ใช้วัดดวงในการดึงความตึงจากแนวของโซ่เอานะครับอ่าแล้วก็ความแข็งแรงของเกียร์ชุดนี้ผมบอกเลยครับ เกียร์ตัวนี้ผลิตครับปีเก้าห้าเนอะผมมีเกียร์เกียร์ชิมาโน่ที่ผลิตตั้งแต่ประมาณปีเก้าหนึ่งอะครับทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลยอะคือทนทานโคตรโคตรแล้วก็ตัวนั้นน่ะต้องบอกว่าตรงหัวพลาสติกด้วยนะ มันยังไม่แตกเลย นะครับเป็น Japan ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งสองด้านนะครับ มันก็จะมีความแข็งแรงมากมากๆเลยบอกเลย และตัวนี้มันเป็นชุดเกียร์ที่เป็น New Old Stock หรือที่เรียกว่า N O S นะครับ เป็นของที่ผลิตมานานแล้วไม่เคยถูกใช้งานนะครับ พอดีผมโชคดีเมื่อปลายปีแล้วเนี่ยไปเจอขุมทรัพย์ ผมก็เลยสอยหมดเลยนะครับ เท่าที่ไหวนะครับ ก็เลยมีชุดเกียร์ตัวนี้มาให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ในชุดนี้เนี่ยก็บอกว่าชุดขับชุดนี้จะมีโซ่นะครับที่ไม่ใช่ชิมาโน่ เพราะว่า จริงๆอยากได้ชิมาโน่ แต่ชิมาโน่ไม่มีสีเงินเงา จำเป็นจะต้องใช้โซ่ เค เอ็ม ซี แซด แปดจุดสาม ที่เป็นโครเมียมนะครับ เพื่อให้มีความสวยงาม และสำคัญคือ โซ่ เค เอ็ม ซี เนี่ยเป็นโซ่ที่ผลิตจากไต้หวันนะครับ โรงงานก็คือคุณภาพสูงมาก และมีตัว Quick Release มาให้ด้วย ในกรณีที่เราจะถอดโซ่ล้างเนี่ย ของ เค เอ็ม ซี เขาเคลมว่าคุณสามารถถอดใส่ได้ สาม ครั้งใน หนึ่ง ตัวนะครับยี่ห้ออื่นเขาบอกครั้งเดียวแล้ว คุณถอดปุ๊บโยนทิ้งเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่ เค เอ็ม ซี บอกว่าให้ สาม ครั้งเลยนะครับ three time นะครับ ก็ถือว่าเป็นโซ่ที่ราคาไม่รุนแรง สวยงามและยืดหยุ่นการใช้งานด้วยนะครับ จานหน้าตัวนี้ก็จะใส่เป็นจานไวรอน แล้วก็เป็นใบดิสไอ้ใบจานแบบที่เป็น spider หรือที่ผมชอบเรียกว่าเป็นใบ บี บี เอส เพราะว่าตัวลายของใบจานเนี่ยมันคล้ายกับลายล้อแม็ก บี บี เอส นะครับ ซึ่งเฮียเป้จะเป็นคนที่บ้ารถมาก ใครมาที่ร้านแล้วแม่งถ้าเล่นเล่นเล่นรถนะ ผมบอกเลยว่าจักรยานคุยสิบนาทีแล้วคุยเรื่องรถชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นคนที่บ้ารถด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ตัว บี บี เอส เนี่ยผมจะ บอกเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมมีความชอบ เพราะว่า รถที่บ้านน้าผมอะครับ จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบ นะครับ ตัวซีรีส์สามที่ใส่ล้อลายนี้แหละ แล้วก็ แม็กขอบ สิบหก ด้วย สมัยนั้นคือต้องรวยมาก <laughs> ยางสิบหกแต่โคตรแพงเลยเนี่ย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถของอ่ามรดกของป้าครับ ก็ส่งต่อมา แล้วนาเขาก็เอามาใช้ ผมก็นั่งรถเนี้ยไปโรงเรียนกับโรงเรียนเกือบทุกวันเลยนะครับ ก็เลยชอบรถทรงนั้น แล้วก็ล้อแบบนี้มาก นี่รถคันนี้ที่ความที่มันเป็นทรงเรโทรคลาสสิกเนี่ย ข้อมกลมเนี่ย พอมาอยู่กับไอจานหน้าที่เป็นลายทีอ่ะ มันก็จะมีความร่วมสมัยนิดๆนะครับ ผมก็เลยคิดความว่า เฮ้ย ใส่จานอันเนี้ย มันเท่กว่าจานโล้นๆนะ แต่แล้วแต่คนชอบนะ แต่ในมุมมองของเราเนี่ย ซึ่งเราก็แชร์ไอเดียนี้ให้ลูกค้าเราก่อน ว่าลูกค้าคิดแบบหรือเปล่า คิดเหมือนผม ทำตามผมนะครับ แต่ถ้าคิดไม่เหมือนผมทำตามทำตามคุณนะครับ อันนี้เป็นเป็นคอนเซ็ปต์ของร้าน โดยไอ้คำว่าคิดเหมือนผมทำตามผม คิดไม่เหมือนผมทำตามคุณเนี่ย มันจะมี เรื่องของความปลอดภัยเข้ามาเป็นตัวตัดสินด้วยนะครับ คือถ้าเกิดลูกค้า มาแบบไม่ safe เลยอ่ะ ผมก็ต้องกล่อมให้มา safe นะ ไม่ใช่แบบว่าอันนี้สวยแต่ว่าใช้แล้วมันไม่ safe อ่ะ มันมันก็ไม่ควรใส่ลงไปนะ เพราะว่าผมบอกเลยว่าอะไหล่สวยแค่ไหน ถ้ามันไม่ดูแลชีวิตเราเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเกิดปัญหาในภายหลังได้ ฉะนั้นก็ความ safety มันคือสิ่งสำคัญอันดับแรกของการทำรถนะครับ สุดท้ายที่พูดถึงในนี้ก็คือเรื่องของเอ้ยสองอย่างสุดท้ายก็คือบันไดนะครับ บันไดเนี่ย สีเงิน พับง่าย สวยคลาสสิก ต้องบอกเลยว่ามีตัวเดียว เอ็ม เค เอส เอฟ ดี เจ็ด นะครับคือพี่เขาอยากได้แบบที่ไม่ต้องถอดนะเพราะว่าถอดเราลืม อย่างเงี้ยไปไหนมาไหนอ่ะมันก็ไม่ต้องนั่งกังวลว่าเราจะลืมบันไดไว้ที่บ้านไหมก็เลยขอเป็นตัวหนึ่งซึ่งโอเคถึงแม้ว่าร้านเราจะไม่ได้เป็นตัวแทนที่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 เป็นทางการของเขาอะครับผมก็ไปหยิบยืมจากเพื่อนๆมาให้นะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ตัวหลักแต่ก็จะพอหยิบยืมได้บ้างนะครับบอกไว้เลยในคลิปนี้นะครับจุดเด่นของมันเลยคือมันง่าย มันพับง่ายโอ้โทษทีพอดีมันติดขาจานนิดนึงปกติอยู่มานี้นะกดปุ๊บพับเลย อันนี้คือจุดเด่นของ เอ็ม เค เอส นะครับ พับกางง่ายนุ่มมือและมีความ ลื่นมากนะครับ ถึงแม้จะหนักก็ตามแต่ลื่นแบบนี้อภัยได้นะครับอ่ะสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะมาถ่ายใกล้ๆกันก็คือพวกไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยก็ด้วยความที่ชอบอะไรที่มันน่ารักนิดนึงนะครับ ไฟ ที่เราใช้งานเนี่ยก็คือมีสองหลักสองอย่างคืออย่างแรกคือให้เราเห็นทางกับอันที่สองคือให้คนหรือจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์คันอื่นเห็นเรานะครับคันนี้เนี่ยด้วยความที่คงไม่ได้เข้าไปขี่ป่าขี่เข้าป่าฝ่าดงอะไร ถนนในเมืองก็พอมีไฟสว่างอยู่นะครับไม่ได้ไปขี่มืดๆมากๆก็เลยขอเลือกไฟที่น่ารักกิ๊บเก๋และก็ให้คนเห็นเราชัดๆก็จะเลือกเป็นไฟของน็อกรุ่นม็อบแบบอ่าน่าจะเป็น โฟร์ ไอ นะครับเป็นสี่ดวงนะครับ โอเคพูดเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราเอากล้องมาถ่ายใกล้ๆกันก่อนดีกว่าครับว่าเจ้า Dahon คันนี้นะครับ ดูแล้วจุดต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า มาดีกว่านะครับ เริ่มจาก cockpit นะครับ นี่เข้าข้างๆครับ นี่คือความโดดเด่นของปลอกแฮนด์บรูคนะครับบรูคจะมีฝาข้างที่มีความเท่แบบนี้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Ergo Grip นะครับ Grip จะเป็นแนวที่มีที่รับอุ้งมือหรืออุ้งตีนหมีนะครับ อ่าแล้วข้างบนจะเป็นหนังแท้นะครับสีน้ำตาลนะครับสีน้ำผึ้งสีน้ำผึ้งอ่า ด้านในจะรัดด้วยอลูมิเนียมและอ่าเป็นโบลต์หัวจมนะครับ ด้านล่างนะครับของปลอกแฮนด์ตัวนี้จะเป็นฟินฟิน นะครับเหมือนปลอกแฮนด์เรโทรแนว บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับข้อดีคือมันมีความกระชับมือไม่ลื่นนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ไม่แข็งมากนะจับสบายนะครับ อ่า และขึ้นชื่อว่าเป็นโปรเจกต์ของเรานะครับ Shimano มันจะมาทั้งแผงทั้งมือเบรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นมือเบรก Acela นะครับ ที่มีความเป็นเรโทรคือสีจะเป็นสีดำ และก็ตัวมือเกี่ยวเป็นสีโครเมียมนะครับ มือเกียร์ตัวนี้ด้วยความที่ลูกค้าใช้แปด speed นะครับ ก็ต้องเลือกมือเกียร์แปด speed ที่ ดีและหาได้ในปัจจุบันก็คือจะเป็น Shimano Caris อาร์ สองพัน นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นของ Nox นะครับ สีดวงแบบนี้นะครับ เท่ๆ สายเกียร์นะครับ ด้วยความที่จะเปลี่ยนระบบตีนผีนะ ตัวปลอกสายเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นปลอกสายสีเดียวกันนะครับ แต่ยาวพอที่จะใช้กับตีนผีรุ่นใหม่ได้นะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ลายธงชาติไทยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนไทย ผมชอบรถซิ่งที่ มีนักแข่งคนไทยนะครับ ก็เลยจะเลือกเป็นลายธงชาติไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นเบรก Shimano Acela สีเงินนะครับ ซึ่งมีจำนวนจำกัดมากๆ ทำเฉพาะโปรเจกต์นี้นะครับ บังโคลนเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ของ Dahon Boardwalk ตรงรุ่น ที่ทำการเปลี่ยนฮาร์ดแวร์พวกน็อตพวกนี้เป็นหัวจม เอ็ม ห้า สแตนเลสทั้งหมดนะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อของ ไม้ประตูคัสตอมนะครับ ซึ่งตัวขอบล้อเป็นของเวนแมน มีตาไก่ที่รูรอยซี่ลวดนะครับ ล้อเวนแมนเนี่ยเป็นล้อโรงงาน โอ เอ็ม ที่ เรียกว่าผลิตมาตรฐานสูงมากนะครับของไต้หวันนะครับ ในส่วนของยางนะครับ ก็คันนี้เลือกใช้เป็นยาง Schwalbe Marathon Laser นะครับ ขนาด ยี่สิบคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ มันก็จะมีความซิ่งนะครับ มีความสปอร์ตและมีแถบพรายน้ำด้านข้าง เรืองแสงดาวในกลางคืนนะครับ สีเราจะขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เฟรมรุ่นใหม่จะมีการเดินสายเลาะไปกับตัวเคเบิลด้านล่างนะครับ บันได เอ็ม เค เอส นะครับ ชุดจานหน้าไวรอน นะครับ พร้อมใบจานแบบ บี บี เอส และ น็อตใบจานสีทองของ Gizmo นะครับ อ่า ก็จะคล้ายๆกับด้านบนนี้ที่มีเพลทสีทองบนพื้นสีโครมนะครับ อ่าไล่ลงมาเลย โซ่ เค เอ็ม ซี แซด แปดจุดสาม โครเมียมที่มีความเงางาม ทนทานและปลดเร็วได้นะครับ ตีนผี Alivio นะครับ ที่ผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า support ระบบ ไอ จี Compatible นะครับ ก็เป็นพื้นฐานของระบบ Hyperglide ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ อ่า ระบบ Hyperglide เนี่ยนะครับก็จะมีร่องตรงเฟืองต่างๆแบบนี้ แล้วก็เซตช่องไฟของเฟืองที่เป็นแบบ Hyperglide ซึ่งเป็นจุดเด่นสมัยนั้นนะครับ เป็นเกียร์ที่เข้าได้แม่นยำ เงียบและทนทานนะครับ วางใจได้ในทุกสถานการณ์ ไฟท้ายของ Nox รุ่น โฟร์ ไอ เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบโดนัทสีดวงเหมือนไฟท้ายของ Nissan จี ที อาร์ นะครับ ที่เป้ชื่นชอบ แต่ไม่ได้ซื้อมานะครับนะครับ เพราะไม่มีตังค์ อันนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับ เอนโซนที่เป็นฟองน้ำนะครับ อ่าโอเค หลักอาน ด้วยความที่แต่งมาขนาดนี้ครับ หลักอานก็เพิ่มสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้เงินเงาอร่ามทั้งคันแบบนี้นะครับ และเราจะไม่ลืมใส่ปลอกกันรอยด้านในนี้ด้วยนะครับ อ่า เพื่อความสวยงามยาวนานของหลักอานของเรานะครับ สุดท้ายนะครับ เรามาดูป้ายเกียรติยศของเราดีกว่าครับผม อ่า ป้ายสแตนเลสของเรานะครับ ยิงเลเซอร์เป็น คิว อาร์ Code นะครับ ถ้าลูกค้าว่างนะครับ สามารถเอามือถือมาส่อง คิว อาร์ Code ได้นะครับ จะเข้าไปดูคลิปฉลอง สิบ ปีกันนะครับผม ที่มีผมเต้เต้และจูจังสามคนนะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดทุกครั้งนะครับ ก็คือเรื่องของสายเบรกหลัง Boardwalk เนี่ยในซีรีส์ใหม่ๆนะครับ เขาจะร้อยสายเบรกหลังไปด้านในนี้ แล้วก็เอา cable tie ร้อยไปหนึ่งเส้น ซึ่งผมว่ามันดูไม่น่ารัก เราก็ย้ายออกมาแล้วเข้าช่องมัน แล้วก็จัดการ wiring สายตรงนี้ดีๆเนี่ย ถ้าระยะสายตรงนี้มันดีพอดีนะครับ เบรกมันจะไม่ไปเกี่ยวเลยครับผม แล้วก็จะดูเรียบร้อย clean ตางามใจแบบนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมน้อมมาใส่นะ ยังไม่ได้ใส่เอาไว้ ชุบสวยงามบันเทิงโอเคเป็นไงบ้างครับ โปรเจกต์ของเราหลองสิบปีนะครับ ก็ในรถทุกๆคันที่เราทำเนี่ย โดยปกติก็จะมีความบ้าบอหรือความ crazy ของเราเข้าไปอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในเรื่องพวกนี้เนี่ย ก็ต้องเรียนแจ้งว่ามันเป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะครับ ผมก็เป็น user มาก่อน ผมก็มี pain point ของการเป็น user ที่เรียกได้ว่าความรู้น้อยมากมาก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาผมมาทำกิจการผม ผมก็อยากให้ความรู้กับทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่จรไปจรมาหรือลูกค้าขาประจำนะครับ และรถทุกคันเราทำก็คือจะมีความตั้งใจของเรามากๆอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ย อ่าผมเชื่อว่า รถทุกคันเนี่ยมันมีคุณค่าหมดไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามนะครับ คันนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่เราก็ มีความยินดีปรีดาที่ได้ส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าของเรานะครับผมก็คลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับพบใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม